สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวปืน Revolver นะครับ นี่คือ Smith and Wesson เอ็ม หก สอง ห้า นะครับ หรือว่า หกยี่สิบห้า นะครับ ขนาด สี่สิบห้า ACP นะครับ ตัวนี้เป็นปืนที่ถูกพัฒนาต่อมานะครับ ให้ เหมาะกับการใช้ยิงแข่งขันยิง plate แล้วก็ยิงเร็วนะครับ ซึ่งกระสุนของปืนตัวนี้เป็นขนาด จุดสี่ห้า Auto หรือ จุดสี่ห้า ACP นะครับ แล้วก็ปืนตัวนี้มีการดัดแปลงบางส่วนแล้วด้วยนะครับผม ก่อนจะรีวิวเดี๋ยวผมจะถอดโม่ออกมานะครับ ด้วยการปลดกระสุนนะครับออกกด thumb piece ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดันโม่ออกมานะครับ ตรวจสอบกระสุนในรังเพลิง หรือว่าโม่นะครับ ไม่มีกระสุนอยู่แล้วนะครับ ว่างหมดทั้งหมดทั้งทั้ง หก อันเลย กด ejector ดูนะครับ แบบนี้นะครับ ชื่อโมเดลคือ หกสองห้าแปด นะครับ นะครับ หกยี่สิบห้า แปด นะครับ ตัวนี้เป็นปืนสำหรับแข่งขันนะครับ โดยน้ำหนักของปืนเนี่ยหนักเป็นกิโลอยู่แล้วนะครับ น้ำหนักมากเลยเพราะโม่หนานะครับ แล้วก็ตัวลำกล้องก็หนาด้วย ตัวของปืนตัวนี้นะครับ มีลักษณะ frame นะครับ น่าจะเป็น N frame เนาะ ก็คือโครงของปืนเนี่ยค่อนข้างหนักเป็นทางใหญ่นะครับ โดย Smith and Wesson จะแบ่ง frame ของปืนเขาเนี่ยแบ่งเป็น ห้าหก ขนาดด้วยกันตั้งแต่ J K แล้วก็ L แล้วก็ N แล้วก็ X นะครับ ซึ่ง X ก็จะใหญ่สุด J ก็จะเล็กสุด ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่น ที่ มีชื่อว่า เจ เอ็ม นะครับ Jamie McCulloch นะครับ ก็จะเป็นชื่อนักกีฬาคนหนึ่งนะครับ Smith and Wesson นะครับ ฝั่งนี้ ส่วนการดัดแปลงของปืนกระบอกนี้ก็คือเปลี่ยนศูนย์หน้าใบศูนย์หน้านะครับ เป็น fiber optic สีแดงทำให้จับเป้าได้เร็วขึ้นครับ แน่ๆก็คือเป็นปืนที่ใช้ยิงแข่งขันยิงเร็วนะครับ แล้วก็ศูนย์หลังเป็นแบบปรับละเอียดซ้ายขวาสูงต่ำได้ด้วยนะครับ ลดแสงสะท้อนด้วยการเซาะร่องเป็นขีดแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวโม่ก็เป็นโม่หนาใส่กระสุนขนาด จุดสี่ห้า ACP นะครับ แล้วก็ตัวปลดโม่นะครับ ตรงนี้ก็คือสามารถจะกดในลักษณะนี้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอามือมากดด้านข้างแบบนี้แล้วนะครับ คือ การกดก็คือกดอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ดันโม่ออกอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็โหลด ส่วนของไกก็ทำมาแล้วนะครับ นกสับลดน้ำหนักก็ทำมาแล้ว แล้วก็ด้ามเนี่ยเป็นโฮกนะครับ แต่ว่าเจ้าของเนี่ยมีการลบ ริ้วรอยลายกันลื่นออกนะ ให้มันเป็นแบบเรียบๆโล้นๆเลยก็ทำให้ด้ามเนี่ยรู้สึกว่าจับแล้วมันเข้ามือเหมือนกันนะ แม้ว่ามันจะไม่มีลายกันลื่นอะไร แต่มันก็ดูดๆมือดีนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนการระบบการทำงานของปืนกระบอกนี้คือเป็นปืน Revolver Double slash Single Action คือสามารถยิงได้ทั้ง Double Action จังหวะที่นกสับแล้วก็ไกอยู่ห่างแบบนี้นะครับ สามารถจะเหนี่ยวไกในลักษณะนี้ แล้วยิงลงไปได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น Single Action ด้วยการง้างนกสุดอย่างนี้เพื่อรอก็ได้นะครับ แต่ว่าปืนตัวนี้ เจ้าของเขาไปดัดแปลงนะครับ ให้ยิง Single Action ไม่ได้แล้วนะครับ สังเกตดูว่ามันจะไม่ล็อกแล้วนะครับ ล็อกไม่ได้นะครับ มันไม่ค้างแล้ว ปกติดึงมามันจะต้องค้างนะครับ แต่ตัวนี้คือออกแบบมาให้ยิง Double Action Only นะครับ คือไปดัดแปลงมา ก็คือต้องเป็นการเหนี่ยวยิงแบบนี้เท่านั้นนะครับผม ส่วนด้ามก็เป็นด้ามแบบ plate แบนแบบนี้นะครับผม เจียออกหมดเลยนะ เกลี้ยงหมดเลยนะครับ โฮก mono grip นะครับ ไม่มีลายอะไรเลยนะครับ ไม่รู้เขาใช้กระดาษทรายขัดหรือว่าจริงๆมันมีแบบนี้ขายด้วยนะ เรียบไม่มีลายอะไร นะครับ ส่วนน้ำหนักของปืนด้านหน้าก็ค่อนข้างหนักนะครับ ด้านนี้ก็จะบอกเลยว่าเป็น สี่สิบห้า ACP นะครับ ขนาด จุดสี่ห้า ACP กดโม่ออกมาเปิดดูข้างในนะครับ หกสองห้า นะครับ หกสองห้าขีดแปด นะครับ หกสองห้า แปด นะครับ ก็เป็นขนาด จุดสี่ห้า ACP ที่โม่ใหญ่มากนะครับ หนามาก แล้วก็เป็นปืนที่ออกแบบมาให้ยิงแข่งขันยิงเร็วนะครับ เป็นหลัก นี่คือ Smith and Wesson เอ็ม หกสองห้าขีดแปด นะครับ Modify มาแล้วด้วยนะ หลายอย่างเลย ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่เข้ามาติดตามชม แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะ วันนี้สวัสดีนะครับ เป็นรีวิวเร็วๆ ลวกๆเลยนะครับ ด่วนๆเลย สเปคเดี๋ยวค่อยไปดูละเอียดนะครับ ในคอมเมนต์ก็ได้ ใน pin pin comment ใน description ก็ได้นะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.